สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูต้นมะละกอกันครับ ต้นนี้จะดกพอสมควรครับ น่าจะเป็น พันธุ์แขกดำครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า จะดกมีกี่ลูกกันครับ นี่ครับ ลำต้นเขาครับ เมื่อคืนฝนก็ตกครับ ตกแรงมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกกันครับนี่มะละกอ กำลังตำส้มตำเลยครับ นี่จะเป็นบรรยากาศ รอบบ้านครับช่วงฝนตกเมื่อคืนครับ อันนี้จะเป็นอีกต้นครับมะละกอ นี้จะเป็น กล้วยน้ำว้าครับ จะมีประมาณ 13 หวีครับกล้วยน้ำว้าเคียนี้ครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์มากครับ นี่ครับสุดแล้วครับก็คือมี13หวีครับ เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศรอบบ้านครับช่วงฝนตกใหม่ครับ ต้นดาวเรืองเราก็กำลัง ออกดอกเยอะเลยครับ แต่ส่วนมากก็จะแห้งเหี่ยวตายไปบ้างแล้วครับ เพราะว่า ช่วงฝนไม่ตกก็ทำให้เขา แห้งมากครับ ช่วงนี้ก็ได้น้ำฝนก็ชื่นขึ้นเยอะเลยครับ ต้นดาวเรืองเรา นี้เราก็ปลูกมะเขือเทศครับ คือเพิ่งปลูกไว้ครับ นี่ต้นถั่วก็จะสวยมากครับ ได้กินน้ำฝน จากเมื่อคืน นะครับมาดูต้นลองกองครับนี่ หรือว่าต้นใหญ่สูงเร็วมากครับ เพราะว่าอีกหน่อยก็จะ ชนไอ้ผ้าสแลมที่เราบังไว้แล้วครับ เดี๋ยวมาดูทุเรียนตอนเช้าๆครับ ช่วงนี้กำลังสดชื่นเลยครับ นี่ครับเขียวปึ๊ดเลยครับ กำลังเริ่มเป็นพุ่มครับ เราก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยลงไปเรียบร้อยครับ ตั้งแต่เมื่อวาน นี่จะเป็นอีกต้นครับ ต้นนี้กำลังจะแตกยอดขึ้นเลยครับ รากของเขาจะยาวมากครับต้นนี้ ต้นขี้เหล็กก็กำลังแตกยอดสวยครับช่วงนี้ ว่าเราก็ไปแกงหลายรอบแล้วครับ คือประมาณ 15 วันจะ ได้แกงครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับกำลังแตกยอดสวยนะครับ ก็ได้กินตลอดปีครับ เราจะไม่ให้เขาสูงเยอะครับ เพราะว่าเราจะตัดแต่งกิ่งใหม่ตลอดครับ ให้เขาต้นเตี้ยตลอด จะได้เก็บง่าย แซมสัน ไปไหน เที่ยวเหรอ นั่นครับน้องหมาก็ออกไปเที่ยวครับ เขาส่วนมากเขาจะไปหากินยอดข้าวครับที่เราปลูกไว้หน้าบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า หน้าบ้านจะเป็นไงครับ ข้าวที่เราปลูกไว้ นี่ครับ เขามากินยอดข้าวครับ เขาจะเอามากินทุกวันเลยครับนี่ สงสัยจะเป็นยาของเขาครับ อร่อยไหม ฮะ กินจ๊อบจ๊อบจ๊อบเลยเว้ยอร่อยหรือเปล่า ฮะแซมสัน <laughs> นี่ครับจะเป็นยา รักษาท้องอืด กินอาหารดีของเขาครับ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง Phuwadon Channel ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ